โดยทางจังหวัดยะลาได้มีการประชุมประเมินความเสียหายทรัพย์สินจากเหตุการณ์ความไม่สงบนะครับในกรณีที่มีการลอบวางระเบิดสถานีบริการน้ำมันปตท.ในพื้นที่ 3 อำเภอครับ เมื่อวานที่ผ่านมานี้นะครับที่ห้องประชุมศรียะลาศาลากลางจังหวัดยะลานะครับนายก้องสกุลจันทราชผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการประเมินความเสียหายของทรัพย์สินกรณีเหตุลอบวางระเบิดที่สถานีบริการปั๊มน้ำมันปตท.ในพื้นที่ 3 อำเภอโดยมีนายมูฮัมหมัดสันติพิมุกรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานายโอลานบินสันปลัดจังหวัดยะลาผู้แทนสบต.ประกันสังคมจังหวัดยะลาและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมนะครับการประชุมในครั้งนี้นะครับก็ได้มีการพิจารณาแนวทางการให้ความช่วยเหลือและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบกรณีทรัพย์สินได้รับความเสียหายจากสถานการณ์ความไม่สงบในวันที่ 11 มกราคม 2569 ที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดยะลารวม 3 อำเภอ 4 เหตุการณ์ได้แก่อำเภอเมืองยะลา 2 จุดคือปั๊มน้ำมันปตท.สาขาบุเกะคละและปั๊มน้ำมันปตท.สาขาท่าสาบนะครับและอำเภอบันนังสตา 1 จุดปั๊มน้ำมันปตท.สาขาบันนังสตาและอำเภอกาบัง 1 จุดคือปั๊มน้ำมันปตท.สาขาบันนังดามานะครับรายการที่ได้รับความเสียหายประกอบด้วยระบบน้ำมันระบบไฟฟ้าระบบกล้องวงจรปิดและเกาะจ่ายน้ำมันทั้งหมดนะครับซึ่งในที่ประชุมมีมติให้ผู้เชี่ยวชาญและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ประเมินความเสียหายพร้อมทั้งติดตามสถานการณ์ให้การช่วยเหลือได้รับผลกระทบอย่างเร่งด่วนโดยอนุมัติงบประมาณเพื่อการเยียวยาในวงเงิน 6 ล้านบาทครับ